สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่องมาดามหญิง ชาแนล ค่ะพี่น้อง มื้อนี้อ่า สาวหญิงก็ได้เลิกงานมาก็ออกมาทำบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ที่วัดวัดต้นมะม่วงเนาะพี่น้อง แต่ว่าจำชื่อ ชื่อวัดเพิ่นเต็มๆบ่ได้เนาะค่ะ มื้อนี้มาขอพรท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ที่ มีอ่าสาวโรงงานเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ ผู้คนกำลังมาหลายคักพี่น้อง ที่สำคัญอยู่หม้องนี้มีพญาปุริศาสนำเนาะค่ะ ซึ่งเป็นมหาอำมาตย์ที่เฝ้าประตูขุมทรัพย์ของท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ มื้อนี้ ก็ ฝนตกปรอยๆเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลายหลาย คนหลายแรงค่ะพี่น้อง ที่แรกนึกว่าแม่นสิบ่มีคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คนมาหลายคัก ตอนนี้มารอเบิ่งธูปเนาะค่ะ จุดธูปไว้สิเอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้อง อ่า คนก็หลายครึกครื้นคักค่ะพี่น้อง อ่า วัดนี้อยู่บ่ไกลเนาะค่ะ อยู่ในเครือสหพัฒน์ครับพี่น้อง อยู่ตรงแถวสุขาภิบาล อ่า แหลมฉบังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เลข ธูปสาวหญิงก็ ก็กำลังออกได้ สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งนั่น มันเป็นศูนย์คือจั่งบ่แม่นศูนย์นี่พี่น้อง มันเบิ่งบ่ชัด
มานี่น้องหมีมายืนใกล้ๆแม่
จะซูมให้เออ นี่นี่นี่ตัวนี้
ไม่ทะเล
<laughs> รอธูปเบิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไป กราบไหว้หลวงพ่อเหลือเนาะพี่น้องจะได้มีแบบว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทำบุญแล้วก็สิกลับ ไปนอนค่ะพี่น้องแล้วก็จะมาเฮ็ดงานคือเก่ามื้อแลงเฮ็ดงานเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮ็ดบุญเข้าพรรษาล่วงหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ มาขอพรเพิ่นหาเที่ยได้รางวัลที่หนึ่งนำเขาเจ้า จั่งใดก็ลุ้นลุ้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดอยากมาก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปก็เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสาวหญิงสิบอกทางให้ครับพี่น้อง เป็นหยังอั่น คนที่มาไอ้ มาไหว้เพิ่นคือบ่ถอดรองเท้าเนาะก็เนื่องจากว่าหม้องนี้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกพื้นหญ้าตรงเนี้ยหญ้าเทียมตรงเนี้ยมันมันเปียกเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยอนุญาตให้ใส่รองเท้าเข้ามา ถ้าบ่ให้ใส่รองเท้าก็ บ่รู้ว่า มันสิจืน <laughs> มาแล้วมาแล้ว ฝุ่นโม เสื้อแขนยาวสีแดง
จุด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 ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ยังมาเบิ่งของหมู่ ตัวไหน เฮ้ย สองสองห้า
ฉันก็ว่างั้นแหละ ของเธอได้ยัง
ของฉันเหลือตัวหนึ่งแต่อีกตัวข้างบนน่ะมันเหมือนไม่เหมือนเลขดิ มันไม่เหมือนเลขแต่ว่ามันเป็นวงกลมเป็นศูนย์ ดีได้แต่ไร้เสียมีตั้งหลายตัว เลือกเอา
เออ
อยากได้ตัวไหนเลือกเอา
หาตา หาหา ข้างล่าง เห็นเห็นเห็น ข้างล่างบ่
<laughs> มันหลง
ไม่ห้าก็หก
ข้างล่างบ้านน่ะเห็นยัง
ห้า
สามที่สอง
ไปเบิ่งธูปเจ้าของก่อนพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังขอพรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าหาย ไหม้ช้าแรง จะบ่แม่นศูนย์ห้าห้าบ่น้อบัดนี้ ค่ะพี่พี่น้องตอนนี้ก็สาวหญิงก็ได้มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าที่แรกว่าสิปิดคลิปอั่นอยู่วัด พอดี มันบ่ได้บ่ได้ปิดเนาะพี่น้องเนาะเทิงอั่นคนมันหลายแล้วก็หาเลาะซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเลขธูปที่สาวหญิงเอาให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่า จุดแล้วมันได้แค่สองตัวแหมพี่น้องแต่ว่าอีกตัวหนึ่งน่ะมันเห็นแต่หาง น่าสิเป็นห้าบ่ห้าก็เจ็ดล่ะพี่น้อง ศูนย์ห้าห้าหรือไม่ก็ศูนย์ห้าเจ็ดนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหญิงจะเอาลงไว้ให้ท้ายคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝากไว้เอานำนำแหน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องสำหรับช่องมาดามหญิง ชาแนล หรือว่าช่องสาวหญิงเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องโดนเติบบ่ได้เฮ็ดคลิปเอ่อรอบนี้ก็เลยคิดอยากเฮ็ดนะพี่น้องก็เลยบ่แม่นคิดอยากเฮ็ดดอก อ่าเทิงไปขอพรอั่นปู่เวสสุวรรณนำเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบเอออยากเฮ็ดให้พี่น้องเห็นนะว่าหม้องหม้องที่สาวหญิงไปนี่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งเด้พี่น้อง อยู่อั่นในนิคมอมตะซิตี้นี่ครับพี่น้อง คนก็เลยหลั่งไปหลายก็ต่างคนก็อยากมีโชคมีลาภคือกันเนาะพี่น้องเนาะอยากได้รับทรัพย์รับโชคก้อนโต สาวหญิงก็ไปขอนำเพิ่นอยู่ห่าเที่ยบุญวาสนาเพิ่นให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกก็ดีใจอะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นเราคนยากคนจนเนาะเฮ็ดงานก็พอปานนั้นล่ะค่ะพี่น้องพอได้กินได้ใช้ก็อยากเมือไปอยู่บ้านเบิดอยู่ช่องนำพ่อนำแม่เราพู้นแหล้วสุขสบายเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็คลิปนี้สาวหญิงก็สิไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ